สบายดีสวัสดีครับพี่น้องเนาะมาพบกับสองบ่าวเหนืออุดมไซ VIP พี่น้องเนาะตอนนี้บ่าวเหนือก็ อ่ามาอยู่ในเมืองพี่น้องเนาะอยู่ในตลาด ตอนนี้ก็บ่าวเหนือก็คือว่า จะพาพี่น้องเราไปซื้อของเนาะพี่น้องเอ้ยก็สิมามอบเนาะมาอ่าให้ทางน้องดาวเพิ่นพี่น้องเนาะพร้อมทั้งอ่าเป็นการอัปเดตเนาะเอ่ออาการอ่าของน้องดาวให้พี่น้อง FC เรา อ่าได้ฮู้เนาะเพราะว่าก็เริ่มตั้งแต่มื้อนั้นเนาะครั้งที่บ่าวเหนือได้อ่าไปเยี่ยมยามน้องดาวเป็นครั้งแรกเนาะก็อ่าจนฮอดปัจจุบันนี้ก็มีพี่น้อง FC หลายคนเพิ่นก็ได้ทักทายเนาะก็ได้อ่าถามบ่าวเหนือได้ บอกให้บ่าวเหนือเนาะ อ่าให้ ไปอัปเดตอาการของน้องดาวให้อ่ารับรู้แน่เนาะตอนนี้ก็เพิ่นเป็นจั่งใดเนาะดีขึ้นอ่าแล้วหรือบ่หรือว่าอ่ายังบ่ดีเทื่อเนาะ อ่าตอนนี้บ่าวเหนือก็สิพาพี่น้องเราไป อ่าซื้อของก่อนพี่น้องอ่าซื้อของจะเป็นของกิน อ่าของใช้ต่างๆเนาะมาฝากมาตอนให้น้องดาวเพิ่นพี่น้องเนาะไปพี่น้อง มื้อนี้ก็มีปลาหมึกเด้พี่น้องเอ้ยเด้ อ่า อยู่ลาวถึงว่าสิบ่มีทะเลแต่ก็มีปลาหมึกคือกันเด้พี่น้องอ่าปลาหมึกแห้งดอกพี่น้องอันนี้ อืม <laughs> บ่าวเหนือนึกว่าบ่มีพี่น้องเอ้ยอืมก็ยังมีเด้พี่น้องเอ้ย แต่ว่ามาอาจสิแพงหน่อยนึงเนาะพี่น้องนี่ถุงหนึ่งก็ก็แปดสิบพัน แปดสิบพันก็ประมาณ ร้อยปลายร้อยกว่าบาทพี่น้องนี่ จะบ้องบ่จะบ้องลงบางบ่ อ๋อนี่จะบ้องลงพบางแต่ว่าอุดมไซก็มีเด้พี่น้อง <laughs> มันก็มีขายคือกัน <laughs> ใครมาอุดมไซก็กินได้พี่น้องเนาะบ่จำเป็นสิไปหลวงพระบาง ตอนนี้ก็บ่าวเหนือก็ได้มาฮอดอยู่อ่าบ้านน้องดาวเป็นเทียบห้อยพี่น้องเนาะหลังจากที่บ่าวเหนือได้เดินทางไปในเมืองพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะไปซื้ออ่านี่ก็สิมีปลาเนาะที่บ่าวเหนือให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะนี่ก็สิเป็นปลาแห้งเนาะไว้กินด้นพี่น้องเอ้ยเออนั่นก็ยังมีไข่พี่น้องนี่เต็มเลยพี่น้องอืมนี่ก็สิมามอบให้น้องดาวเพิ่นพี่น้องเนาะเพิ่นก็สิอยู่เฮือนเด้พี่น้องเนาะไป อ่าสบายดีน้องหุม
โดยสบายดี
เอ้ามาหยังนี่
มาเรียนหาเพิ่นดาว
โอ้แม่น้ำเพิ่นดาว
โดยแม่นละ
อ๋อพอดีพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่าวเหนือก็สิมาอ่าเอาเครื่องเนาะอ่าที่บ่าวเหนือซื้อสิมาให้อ่าน้องดาวตอนนี้น้องหุมเพิ่นก็พอดีมาก็สิขึ้นไปหานำกันเนาะ
โดย
ไปนี่พี่น้องอันนี้ก็น้องดาวเพิ่นก็อ่าลุกนั่งแล้วเด้น้องหุ่มเนาะ
โดยแม่นละ
อ่าผ่านมาก็น้องหุ่มกับบ่าวเหนือมาเยี่ยมยามอยู่ได้ก็เห็นแต่น้องดาวเพิ่นนอนนอนบ่
โดยแม่นละเดี๋ยวนี้เพิ่นก็ได้ลุกมานั่งแล้ว
อ่าคงหวังว่าสิดีขึ้นหลายเลยเด้เนาะ
โดยแม่นแหละ
อ่าแล้วพี่น้องเนาะตอนนี้ก็บ่าวเหนือกับน้องหุ่มเนาะ
โดย
ก็มาฮอดอยู่ในเฮือนของน้องดาวเป็นที่ห้อยตอนนี้ก็สิมาถามอาการเนาะของน้องดาวเพิ่นพี่น้องเนาะหลังจากที่อ่าบ่าวเหนือกับน้องหุ่มก็เคยอัปเดตอาการของน้องดาวเพิ่นอ่าเทื่อนึงไปแล้วเนาะ
โดย โดยแม่นละ
อ่า สองสามวันผ่านมาพี่น้องเอ้ยก็ตอนนี้เนาะพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็หลายคนเพิ่นก็เป็นห่วงเพิ่นก็อยากให้บ่าวเหนือกับน้องหุ่มมาอัปเดตเติมเนาะเออเพราะว่าอยากรู้ว่าอาการของน้องดาวตอนนี้เป็นจั่งใดแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยก่อนอื่นก็สิขออ่าถามหน่อยหนึงเนาะเออเพราะว่าเห็นน้องดาวเพิ่นอยู่คนเดียวเด้พี่น้องเอ้ยเออจั่งใดคือว่าเอื้อยได้ไปหยังมื้อนี้
ไปเสียยาอยู่แล้ว
โอ้เสียง <laughs> เสียงเสียงหายบัดนี้ <laughs> ไปเสียหยังให้
โดย
อ๋อพี่น้องก็ตอนนี้น้องดาวเพิ่นก็อยู่คนเดียวคือเก่าก็คือว่าเด้พี่น้องเอ้ยอ่าแต่ว่าน้องดาวเพิ่นอาจสิให้เอื้อยเพิ่นอยู่ก็อยู่นำก็สิบ่มีไผเสียหญ้าให้เนาะ
แม่น
อ่าก็เลยจำเป็นต้องได้ไปเสียหญ้าให้อ่าให้น้องดาวเพิ่นอยู่คนเดียวเพราะว่าผ่านมาก็เห็นว่าดีขึ้นแล้วเนาะอ่าเพิ่นก็อยู่นำหลายเทื่อแล้วแม่นเนาะหลายมื้อหลายวันแล้ว
แม่น
หญ้าก็ตึบเด้อยู่ไร่เนาะ <laughs> อยู่เฝ้าน้องดาวก็บ่มีไผเฝ้าอยู่ไร่ <laughs> เอ่อเฝ้าไร่ก็บ่มีไผเฝ้าอ่าน้องดาวพี่น้องเอ้ยเอ่อตอนนี้เพิ่นก็แบ่งเนาะแบ่ง อ่าไปเสียหญ้าให้แหน่แล้วก็มาเบิ่งน้องสาวเพิ่นแหน่พี่น้องเอ้ยเออ ก็จั่งใดอาการเนาะหลังจากที่บ่าวเหนืออ่ากับน้องหุ่มได้อัปเดตอาการในมื้อนั้น สองสาม วันผ่านไป ตอนนี้จั่งใดอ่าดีขึ้นหลายแล้วบ่หรือว่ายังเจ็บคือเก่าบ่หรือเป็นจั่งใด
ก็รู้สึกว่ามัน
เอาใหม่
ดีขึ้น
ดีขึ้นแล้ว
โดย แต่ว่าก็ยังเจ็บแอว
เจ็บแอวอยู่
เจ็บแผล
อ๋อเอาใส่ใหม่ครับอ่ายังเพิ่นว่าก็ดีขึ้นหลายเด้พี่น้องเอ้ยก็มีแต่ว่าตอนนี้ก็ยังเจ็บแอวก็เจ็บอ่าแผลหน่อยหนึ่งเนาะ
โดย
อ่าพี่น้องเอ้ยครับ
จักหน่อยก็ดีขึ้นแล้วเนาะ
แม่นแม่นก็คือน้องหุ่มเนาะเพิ่นมา
โดย
เพิ่นก็คือกันเนาะภายหลังที่ว่าออกจากห้องผ่าตัดแล้วเพิ่นก็
เจ็บแซบเลย
ยัง แม่นยังเจ็บเนาะแม่นบ่
โดยแม่นแหละ
อ่ายังเจ็บอยู่ยังพักผ่อนอ่าประมาณอาทิตย์หนึ่งพุ่นแหละเนาะจึงสิมาอ่าสามารถแบบเดินแบบไวได้แม่นบ่เออไปนี่ไปนั่นได้เนาะไวแต่ว่าตอนนี้ก็ย่างไปไปมานี่ก็โอเคเนาะ
โดยแม่นแหละ แม่น แม่น
ก็โอเค
อ๋อถือว่าดีหลายแล้วเด้พี่น้องเอ้ยตอนนี้เพิ่นก็สามารถลงไปแถวนั้นแถวอ่าดินแถวแถวนั้นก็ได้เนาะขึ้นมาเรือนก็ได้เนาะอ๋อ
โดย ได้
อ่าจั่งใดก็ให้มันคือว่าพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็เป็นห่วงเด้อ่าเพิ่นก็ได้ฝากให้บ่าวเหนือให้น้องหุ่มมาถามอาการว่าเป็นจั่งใดเด้เพิ่นเป็นห่วงเพิ่นก็ว่าให้น้องดาวมันอ่าย่างออกกำลังกายแหน่เพิ่นว่าบ่ให้นอนอยู่บ่อนเดียวเนาะน้องหุ่มเนาะ
โดยแม่นแหละ
เออคือน้องหุ่มผ่านมาแม่นบ่คือกันแม่นบ่คือน้อง เอฟ ซี เพิ่นก็บอกบ่าวเหนือได้บอกน้องหุ่มได้บอกบ่าวเหนือเด้พี่น้องผ่านมาก็ว่าให้อ่าบ่าวเหนือก็ให้น้องหุ่มเพิ่นย่างแหน่เพิ่นว่าบ่ให้นอนหลายเพิ่นว่าเอ่อให้หายไวๆเพิ่นว่าให้บาดแผลมันอ่าเอิ้นว่ามันจะมีการเคลื่อนไหวเนาะให้มันดีขึ้นไวๆพี่น้องอืมตอนนี้น้องดาวเพิ่นก็อยากให้อ่าลุกย่างไปๆมาๆเด้ให้มันอันน่ะบาดแผลมันอ่าเคลื่อนไหวแล้วก็ให้มันก็จึงสิดีขึ้นไวเนาะพี่น้องก็จั่งใดก็คือน้องดาวเพิ่นว่าแหละเนาะ
โดย
อ่าก็ดีขึ้นแล้วเด้พี่น้องเอ้ยอ่าจั่งใดบ่าวเหนือก็ในนามที่ว่าเป็นน้าของน้องดาวพี่น้องก็รู้สึกดีอกดีใจแล้วแล้วเนาะที่ว่าเห็นหลานอ่ารู้สึกว่ามีอาการดีขึ้นก็น้องหุ่มก็สิคือกันเนาะ
<laughs> น้องก็บ่ต่างกับบ่าวเหนือดอกเนาะพี่น้อง
อ่า
ก็รู้สึกว่า เดี๋ยวนี้น้องดาวเพิ่นก็ดีขึ้นแล้วน้องหุ่มก็รู้สึกว่าดีอกดีใจแล้ว
อ่าถือว่าเห็นเพื่อนเนาะ
ที่ว่าได้เห็นเพื่อนดีขึ้นแล้วจีได้มีหมู่มีคู่ไปลิ้นอยู่นี่อยู่นั่นแล้วก็
<laughs> อ่า
มีครูถ่ายคลิปบนนี้บนนั้นแด่
อ่า แม่นเนาะ
มีคนมีคนปากมีคนหัวมีคน <laughs> อยากอยู่นำกันแด่
แม่นเนาะ เพราะว่าขาดอ่าอันขาดอันน่ะน้องดาวก็ถือว่าส่ำว่าคือเอิ้นว่า มันก็คือว่าขาดอันน่ะหมู่ขาดคู่แม่นบ่อ่า
โดยอันน้องดาวอันตอนเราบ่เจ็บหยังหั้นเราก็ไปอยู่ไทยเนาะอันเรากลับมาเราก็เจ็บก็เราก็มีแต่อยู่เรือนเนาะบ่ได้ไปลิ้นนำกัน
เออผ่านมาก็ตอนไปอยู่ไทยเด้จั่งใด <laughs> เหงาบ่เลยจั่งใด
ตอน ตอนไปอยู่ไทยก็มีแต่น้องหุ่มไปให้ทุกมื้อ <laughs> บ่ได้ไปลิ้นนำไผ
อ่าก็คิดฮอดเนาะเอออยากไปลิ้นไปหากันแม่นบ่
อือ
บัดกลับมาก็พอดีบังเอิญไปเจ็บตืมเนาะ
แม่นแหละ
เออแฮ่งสิบ่ได้ไปไสนำกันเนาะเออก็มีแต่ว่ามาเฝ้าเบิ่งอาการแม่นบ่
เออ
อ่าก็หวังว่าพี่น้อง เอฟ ซี เฮาที่ติดตามให้กำลังใจอ่าน้องดาวน้องเอ่อน้องดาวเพิ่นก็สิดีอกดีใจบ่ต่างหยังกับน้องหุ่มกับบ่าวเหนือพี่น้องเออจั่งใดก็อย่าลืมเนาะพี่น้องเฮาก็อย่าลืมส่งกำลังใจให้น้องดาวเพิ่นหลายๆแด่เนาะ
โดยแม่นแหละ
เออ เพื่อให้เพิ่นแข็งแรงขึ้นไวๆพี่น้องเนาะเออเพิ่นว่ามีโอกาสก็สิได้ไปร่วมถ่ายคลิปกับน้องหุ่มบ่าวเหนือเนาะ
โดยแม่นแหละ
อ่าหรือว่าเพิ่นก็สิไปอ่าทาง
ดีแล้วเราก็
ฝั่งไทยพุ่นอีกเด้พี่น้องบางเทื่อเออเออก็คิดฮอดอันน่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเพิ่นก็สิไปอ่าอยู่ฝั่งไทยตื้มก็บ่ฮู้เด้พี่น้องอืมอ่ะตอนนี้ก็บ่เว้ายาวพี่น้องเอ้ยก็บ่เนี่ยมื้อนี้ก็บ่มีหยังเนาะมาตอนให้อ่าน้องดาวเพิ่นเนาะก็มีนี่มีปลาพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นปลาแห้งเนาะอ่าปลาแห้งที่ว่าสิมาให้น้องดาวเพิ่นพี่น้องอ่านอกจากปลาแห้งแล้วก็ยังมีนี่อันนี้ก็สิเป็นไข่เนาะก็โอ้สิได้กินหลายมื้อเด้น้องหุ่มเนาะให้น้องดาวเพิ่นเนาะ
โดยแม่นแหละ
โอ้เพิ่นกินคนเดียวนี่โอ้สิแม่นประมาณเดือนเลยเด้เนาะ
ให้เพิ่นกินหลายให้เพิ่นดีไวๆ
อ่า เออกินหลายเนาะเออมื้อหนึ่งห้าหน่วยห้าหน่วยเนาะ
<laughs> ให้บ่เหนือเป็นคนซื้อ
<laughs> ให้ <laughs> บ่เนื้อก็ซื้อให้ซื้อให้ <coughs> อ่ะมอบให้น้องดาวเพิ่นเนาะอ่ะจับช่วยแน่เออน้องหุ่มเอออ่ะพี่น้องนี่ก็ให้น้องดาวเพิ่นให้ไปกินเนาะน้องหุ่มเนาะเออให้สุขภาพแข็งแรงให้อ่าบาดแผลอ่าหายปกติเนาะอ่าอ่ะเมียนให้น้องดาวเพิ่นแน่อ่าน้องดาวอันน่ะแต่บ่าวเหนือก็สิบอกเนาะที่อ่าบ่าวเหนือซื้อปลาซื้อไข่หั่นก็บ่แม่นเงินบ่าวเหนือเด้
โดยแม่นแหละ โดย
ก็เป็นเงินของอ่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะเอ่ออ่าก็คืออ่าพี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเด้อ่าเพิ่นก็ว่าอ่าเป็นห่วงน้องดาวผ่านมาเพิ่นก็อ่าเคยให้บ่าวเหนือเทื่อนึงแล้วเนาะแม่นบ่บ่าวเหนือก็เคยมามอบให้น้องดาวเนาะอ่าตอนนี้เพิ่นก็ให้ตืมเอ่อเพิ่นก็ว่าให้บ่าวเหนือ อ่าไปซื้ออ่าสิเป็นไข่เนาะเป็นปลาจั่งซี้มาให้น้องดาว เพราะว่าสิให้เงินน้องดาวเลยก็ย้านน้องดาวสิไปซื้อก็คือว่าแหล้วน้องหุ่มเนาะไปบ่ได้เด้เอออีกอย่างก็ขี่รถก็บ่เป็นแด่บ่มีรถตืมเนาะ <laughs> เออคือน้องหุ่มแหมเนาะสองคนคือกันเด้พี่น้อง <laughs> ขี่รถนำกันก็ขี่บ่เป็นพี่น้องอ่ารถก็บ่มีนำกันนี่ <laughs> น้องหุ่มเพิ่นก็รถถีบก็ขี่บ่เป็นแม่นบ่จักรยาน แฮงบ่เป็นแต่น้องดาวเพิ่นก็เป็นแม่นบ่อ่ามันเป็นเด้พี่น้องเอ้ยขี่รถจักรเป็นเออขี่รถรถรถถีบเนาะรถจักรอ่าเอิ้นว่าจักรยานบ่เอิ้นว่าจักรยานยนต์บ่อิหยังแหละก็เอิ้นว่ารถถีบเนาะอ่าแล้วก็น้องหุ่มเพิ่นบ่เป็นทั้งสองเลยเด้เออตอนนี้
ก็บ่เป็นแท้เนาะตังบ่เคยมี
<laughs> บ่เคยมี
บ่เคยมีตั้งแต่น้อยขึ้นมา
ถ้าเอ่อถ้าว่ามีก็สิได้เรียนได้เนาะ
แม่น
<laughs> ถ้าว่าน้องหุ่มเพิ่นมีเพิ่นว่าสิบ่ได้อยู่บ้านเด้เพิ่นจะไปนอนอยู่เมืองทุกมื้อ
บ่มีเงินไปนอน ไปนอนอยู่ในเมืองก็ต้องเสียเงิน
<laughs> อ่าก็นอนในเมืองอยู่แต่ว่านอนอยู่แคมป์ทางเลย
บ่คันน้องหุ่มมีรถน้องหุ่มจิขับรถไปให้ทุกมื้อ
<laughs>
บ่จำเป็นต้องย่างเนาะพี่น้องขับรถไปเลย
อ่า อ๋อบ่มีเงินซื้อน้ำมันยูเอา
เอออยู่ไปฮอด
<laughs> ยูยูไปว่าให้ค่ำแล้วกลับมาตื้ม
แม่น
<laughs> เงินที่บ่าวเหนือซื้อให้เนาะเอ่อน้องดาวเพิ่นก็ยังเหลือพี่น้องเอ้ยโอ้ยังเหลือหลายเด้พี่น้องอ่าเด้ <laughs> นี่ยังเหลือหลายหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเนาะเจ็ดแสนพี่น้องเอ้ยก็สิมาให้น้องดาวเพิ่นเนาะน้องดาวเนาะเออเก็บไว้เพื่ออ่าซื้อของกินในตอนหน้าเนาะน้องหุ่มเนาะน้องดาวเนาะแม่นบ่
โดย โดย
เออเพราะว่าอ่าหมดอันนี้ก็บ่แม่นว่าสิกินเดือนหนึ่งหมดแล้วก็สิหมดเลยเด้เนาะเออก็สิเอานี่ไปซื้อต่อเนอะเออบ่มีรถก็ให้บ่าวเหนือไปซื้อก็บ่มีปัญหาบ่าวเหนือก็สิไปซื้อให้อะเก็บเมียนดีๆเด้อมื้อหนึ่งเฮ็ดอ่าเสียซะเด็กน้อยมาลักซะ
น้องดาวก็ต้องขอบอกขอบใจบ่าวเหนือเนาะที่ซื้อของกินมาให้น้องดาว น้องดาวก็ ขอขอบใจผู้ใหญ่ใจดีที่ฝากเงินมาให้ เอามาฝากเงินมาทางบ่าวเหนือเนาะ บ่าวเหนือก็เอาเงินที่ผู้ใหญ่ใจดี ฝากให้นั้นมาซื้อของกินมาให้น้องดาวเนาะ น้องดาวก็ต้องขอขอบใจ เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะที่คอยเป็นห่วงน้องดาวที่คอยให้กำลังใจน้องดาวมาตลอด น้องดาวเองก็บ่มีหยังเนาะก็มีแต่คำอวยพรให้ผู้ใหญ่ใจดีที่ฝากเงินมาให้น้องดาวในครั้งนี้เนาะ น้องดาวก็ขอให้ผู้ใหญ่ใจดีจงอยู่ดีมีสุข สุขภาพแข็งแรงมีความสุขหลายๆเด้อ ต้องขอบอกขอบใจหลายๆ ขอบคุณหลายๆ
เอาเนาะพี่น้องเนาะก็สำหรับอ่าคลิปที่บ่าวเหนืออ่ากับน้องหุ่มเนาะอ่าได้มาเยี่ยมยามอ่ามาอัปเดตอาการของน้องดาวให้พี่น้องเฮาอ่าได้เบิ่งเนาะก็ตอนนี้ก็คือว่าแหละเพิ่นก็ดีขึ้นแล้วพี่น้องเนาะที่ดีขึ้นหลายแล้วเนาะก็ที่เป็นมาครั้งนี้ก็สิมาอ่าเป็นการมามอบเนาะอ่าของกินและก็เงินเนาะที่ว่าเหลือจากอ่าซื้อของกินมาให้น้องดาวเพิ่นจากผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะ
โดย
อ่ากะตอนนั้นเองก็ต้องอ่าขอขอบใจเนาะอ่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นที่คอยเป็นห่วงเป็นใยคอยอ่าให้กำลังใจน้องดาวเพิ่นตลอดมานะพี่น้องเอ้ยก็จังใดก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ก็คือผู้ใหญ่ใจดีเฮามีแต่ความสุขอ่าความเจริญในหน้าที่การงานมีอ่าความสุขในชีวิตส่วนตัวและครอบครัวเนาะพี่น้องอ่าอย่าลืมเนาะช่วยติดตามอ่าตอนต่อไปเนาะพี่น้องเอ้ยกะบ่าวเหนือเองก็จะพยายามมาอัปเดตเนาะอาการของน้องดาวเพิ่นอ่าจนกว่าน้องดาวเพิ่นจะหายดีเป็นปกติพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเอ่อมาให้พี่น้องเฮาอ่าได้เบิ่งได้ชมทางช่อง YouTube ของอ่าบ่าวเหนืออุดมไซ VIP แล้วก็สิรับชมได้ทางช่อง YouTube ของ
น้องหุ่มสาวเหนือ
น้องสาวเหนือเนาะอ่าแล้วก็ถ้าว่าหากว่าน้องดาวเพิ่นอ่าดีขึ้นอ่าตอนใดเนาะอ่าหรือว่ายังบ่ดีเทื่อบ่อ่าน้องหุ่มกับบ่าวเหนือก็สิพยายามเนาะอ่าคอยมาอัปเดตอาการให้พี่น้องเฮาอ่าได้เบิ่งได้ชมเพื่อว่าให้พี่น้องเฮาหายเป็นห่วงเนาะ
<laughs> โดย โดย โดยแม่นแหละ
อ่า เอาพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็สิอ่ามีเพียงเท่านี้เด้พี่น้องเอ้ยก็ขอพบกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี